โอเคครับผมตอนนี้กลับไปอยู่ในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กลับไปอยู่ในเกม lineranger นะครับกับ ID ไปที่ 5 ผมนะหรือ ID 6จำไม่ได้ละแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำทีม P100 ได้นิดหนึ่งแล้วนะเนี่ย เหลือทำอีกทีมหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เปิดได้น้อง ทาเครุแล้วนะว่าจะไม่เปิดนะครับผมใช้ตัวเปิดเล่นนะ5ตัวว่าจะไม่ใช้แล้วนะ แล้วก็ผมตั้งใจว่าถ้าดวงดีก็อาจจะเปิดได้ฮาคาริฮิคารินะครับแต่ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันผมได้ตัวหลัก2ตัวละ จริงๆก็ไม่เปิดต่อแล้วนะครับว่าแต่ตัวนี้ก็มีโจมตีเรียนถอยหลังนะ ส่วนถ้าเป็นน้อง ผู้หญิงคนนี้นะครับก็จะมี skill ลดความเร็วการโจมตีศัตรูนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเพิ่มพลังโจมตีนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ผมก็น่าจะไม่เปิดแล้วนะก็เก็บตัวแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รูบี้ผมมีอยู่ที่ 2,827 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ทำใจพอสมควรนะที่จะไม่เปิดนะแล้วก็ ตอนนี้ก็ เจ้าไทจิผมก็ใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับใส่ damage ช่องหนึ่งนะเดี๋ยวพอผม login ไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็จะ อยู่ไหนนั้นอยู่ นี่นะมันจะมีเป็นแหวนเป็นดาวกระจายเรียวนาดนะครับ login ครบ1เดือนนะตอนนี้ผมเล่นมาได้7วันแล้วนะครับ นี่นะดาวกระจายเรียวนาดนะครับ ถ้าดวงดีก็อาจจะได้มานะ ไม่ใช่ดวงดีดิถ้าเล่นไปสักพักก็จะได้นะครับก็มาใส่ไทจินะ แล้วก็ช่องนี้ผมใส่จริงๆผมควรจะเปลี่ยนเป็นออฟอย่างอื่นนะแต่เปลี่ยนมา หารถแร่นะครับซึ่งตอนนี้เงินผมค่อนข้างน้อยนะ นี่ก่อนก็ได้ค่อยไปหา เพราะว่าตอนนี้ผมขาดทั้งเงินขาดทั้งทุกอย่างนะตอนนี้ โอ้เงินไม่พอแม้กระทั่งอันนี้ด้วยซ้ำไม่เป็นไร ประมาณนี้ก่อนตอนนี้ลีกผมอยู่ที่เงินหนึ่งนะครับสูงสุดที่เงินหนึ่งนะมาดูกันว่าผมจะขึ้นทอง3ได้ไหม ว่าตอนนี้มันเป็นวัน ศุกร์ไม่วันเสาร์นะวันเสาร์ อัดคลิปประมาณตอนเที่ยงๆดูกันว่าจะได้ขึ้นทันไหมนะก่อนลีกจะเฟ้อกันนี้นะ เอาโอเคไม่ไหว ไม่ไหว ต้องหาทีมที่มันสู้ง่ายนะครับเพราะว่าตัวผมมันค่อนข้างกากนะ ว่ายังไม่แม็กสักตัวเลย นี่ไม่ไหว ไม่ไหว ทีนี้ ลองดูแล้วกันเนาะเผื่อไว้นะ ไป let's go จริงๆผมจะไม่ปล่อยทาเคดูนะเพราะว่าผมยังไม่ใส่เกียร์ให้มันเลยปล่อยไปกันแล้วกัน เอามาบัฟนะ ก็ค่อนข้าง ทีมผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นลื่นไหลนะเพราะว่า แต่ผมต้องใช้เกียร์ฟรีไปก่อนเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงคริสต์มาสนะครับเพราะว่าผมจะไปเปิดตอนนั้นนะ เปิดเกียร์คริสตอนนั้นนะครับ ก็จะดองไปเรื่อยนะครับใช้เกียร์ฟรีไปก่อน จะพยายามขึ้นทอง3ให้ได้ทุกซีซั่นนะครับ เพราะว่าไอดีผม แต่อาจถ้าดวงดีก็อาจจะขึ้น ทอง2นะ เพราะว่ามันก็น่าจะขึ้นไหวนะครับ ถ้ามีตัว max สักตัวนะ ผมก็จะปั้นไทจินะครับ มา แบกทีมนะในช่วงต้นเกมนะในการหา ruby นะครับ พอถึงช่วงคริสต์มาสก็น่าจะประมาณได้ประมาณ 5,000 นะครับ 5,000 ruby หรือไม่ก็ 6,000 ถ้าเป็นไปได้นะอาจจะ เพราะตอนนี้มันเพิ่งเดือน 6นะครับ เดือน6คริสต์มาสมันเดือนธันวานะครับ ก็น่าจะได้นะ แล้วก็ตอนนี้ตัวไอ P100 นะครับ ก็ไอตัว โคโลโบ P100 เนี่ยก็กำลังได้ประมาณบวก 5นะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้เรายังไม่ได้ตีบวกนะครับ เก็บไปเฉยยังไม่ได้ตีบวกนะ ค่อยตีบวกตอนครบ20เดียวนะครับ ไม่มีลีกทอง3มีทีมมันโหด ไม่ใช่ทอง3ดิเงิน1จะไปฆ่าบาล็อกให้ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะแพ้นะ เพราะว่าบาล็อกมันค่อนข้างจะแรงนะครับ มันจะมีตายอยู่นะ skill ไทจิค่อนข้างลึกนะครับ เห็นไหมไปถึงในตัว บาล็อกเลยไป ค่อนข้างลึกนะครับ ไทจิมันตัวเก่งนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า skill มันเฉยๆนะ แต่พอเล่นสักพักมันรู้สึกว่ามันเก่งแปลกๆนะ อ่ะ กดอมตะ รีบไปปล่อยมาเยอะนะครับ จะได้ stun แล้วทำไม ไอตัว อันนี้มันไปยืนข้างหน้าไทจิมาเนี่ย เหมือนจะแพ้นะ ดูทรงนะ ว่าบาล็อกมาเริ่มสร้างกองทัพแล้วนะครับฆ่ายังไม่ได้เลยนะ โอเคแพ้นะครับ เพราะว่าน่าจะแพ้นะ ดูดิ บาล็อกมันเริ่มฆ่าสร้างกองทัพแล้วนะ ก็ยอมแพ้ไปนะครับ เพราะว่าเล่นยื้อไปก็มีแต่แพ้นะ ก็ อาจจะเสียเวลานะ ทำให้ดันไม่ทันนะครับ ไม่ไหวนะ บาวมืด อาจจะไหวนะอาจจะลองดู ผมอาจจะโดนตัวบินตีป้อมที่เราแตกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพป้อมเลยนะป้อมผม ไม่ถึงยูซ้ำเอ้ยไม่ถึง ป้ายอันนี้ด้วยซ้ำนะ แต่มันได้เคาะป้อมนะครับเคาะป้อมถ้าฆ่าไปตายก็เรียบร้อยนะแพ้นะ อ้าวแพ้ตัวพื้นไม่ได้แพ้ตัวบินนะครับโอเค ทีมผมรู้สึกว่าค่อนข้างกากนะไม่รู้จะขึ้นทันไหมเนี่ย พยายามคัดหาทีมที่มัน เราสู้ไหวนะครับ ไม่ไหวนะ เกียร์เวอร์เมื่อกี้น่าจะรู้ว่าทำไมไม่ไหวนะครับ อ่ะลองดู แต่ผมไม่น่าจะมี damage ไปฆ่าฟิตนะก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน ไม่น่าจะสู้ไหวนะครับ เฮ้ย อ่ะลองดู อาจจะโดน ตัวดาวินชีก๊อปไปนะไม่แพ้นะครับ แต่ก็คุ้มที่จะลองนะ สู้ไม่ไหวเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย damage ไทจิมันยังไม่แรงนะครับมันเพิ่งเวล140นะค่อยกำลังเก็บกบอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองยังไงผมก็จะปั้นไทจิแล้วนะก็อ่ะไปแล้วกัน ไปจัดกบเลย ดูว่าจะมีความแตกต่างไหมนะ ไปตอนนี้บวก7นะ เดี๋ยวพอผมลงคลิปอีกรอบหน้าผมก็ได้ขึ้นก็จะได้ไทจิ240แล้วนะเพราะว่าด่านผมก็ยังไม่ได้ดันนะเห็นไหมด่านของ205นะครับ อาจจะได้ไทจิ240แล้วนะ ผมจะไม่ใช้รูบี้นะครับ ในการทำทุกอย่างนะครับ คือจะดองให้มากที่สุด ทำความอดทนนะ ไม่ไหวนะเฉียดอย่างนี้มันก็ไม่เกี่ยว damage นะครับ ลองดู ลองเสี่ยงนะครับ ก็ยังสู้ไม่ไหวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้สึกว่า มันเบิดจะเก่งนะแต่ตัวมันทำไมรู้สึกว่ายังเก่งไม่สุดแต่ สงสัยต้องขึ้น9ดาวก่อนนะก็ตอนนี้ก็ เอาเท่าที่มีสู้ให้ไหวก่อน สู้ไหวก็เหมือนแจกแต้มมา โอเคแพ้ ขึ้นไม่ทันละ น่าจะขึ้นทันอยู่นะเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปที่มาโชว์แต้มโชว์แจกแต้มนะครับ เจอกันใหม่อย่าเพิ่ง ดูข้างกลางกับเกียร์วีใส่มันปะ ไม่มีโอเค เป็นสาย ว่องไวก็ค่อยไปหาเงินมาอัพนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ถ้าจะเล่นได้แอดมาก็ทีมนี้นะครับตามนี้นะ แล้วทีนี้ก็ใส่เกียร์แบบนี้นะครับ ก็ใส่ไทจีอันนี้ ก็ใส่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ